คลิปนี้เราจะพาไปดูอุทยานแห่งชาติ Mount Rainier นะฮะในรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกา สำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะเริ่มต้นด้วยการขึ้นกระเช้าขึ้นไปกินข้าวบนเขาที่มีวิวสวยโคตรๆ ครั้งแรกของเรากับการแบกกระเป๋าเข้าไปนอนในป่านะครับผม แล้วก็ เดิน trail ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่หอระวังไฟป่าในอุทยานนะฮะ กับ trail ที่มีชื่อเสียงที่สุดอันหนึ่งของที่นี่นะครับ ที่เห็นวิวแล้วสวยน้ำตาจะไหลเลยครับผม และระหว่างทางเดินกลับเข้าเต็นท์นะฮะจะแวะถ่ายทางช้างเผือกให้ดูกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบิน JFK อีกแล้ว นี่
AFK
กำลังรอเพื่อนร่วมเดินทางโหลดกระเป๋าอยู่นะ
เราจะไปไหนครับวันนี้
รอบนี้เราจะเดินทางไป ซีแอตเทิลนี่
เรนเนียเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่สงบนะฮะมีขนาดใหญ่มากที่สุดลูกหนึ่งในทวีปอเมริกาเหนือเลยนะฮะมีหิมะถาวรปกคลุมตลอดทั้งปี Mount Rainier เนี่ยฮะมันใหญ่มากจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็สังเกตเห็นมันได้แทบจะตลอดเลยดีกว่านะฮะเมืองซีแอตเทิลที่ห่างไปเป็นร้อยโลนะครับในวันที่ท้องฟ้าเปิดยังเห็นได้สบายๆนะฮะ ขนาดออกเรือไปไกลๆยังจะมาเจอมันได้เลยครับท่านผู้ชมมันต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะใช้เป็นชื่อของอุทยานแห่งชาติได้นะครับ และส่วนประกอบหลักที่สำคัญมากๆคือดอกไม้ป่าที่มีอยู่มหาศาลจริงๆนะครับโคตรคูล
ตอนนี้นะคะเราถึงที่ Mount Rainier แล้วเย้ เย้
เย้อะไรเย้อะไร
ฮ่าฮ่าใช่แล้วครับ อากาศไม่เป็นใจฮะ เลนเนี่ยถูกบังอยู่หลังเมฆหมอกอีกแล้ว เฮ้ เซ็งชะมัด แดกเหล้าดีกว่า
แล้วมันไม่ไปหาพี่อ้อมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไป trail นะ ไอ้นัชเชพอย trail นะฮะ
ลิ้นเปี้ยแล้ววันแรกก็ลิ้นเปี้ยเลย
ไหนโชว์นี้หมดไปครึ่งกลมแล้วยังไง
เออ
มันยังไง
เมาเลนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอนะฮะวันนี้แต่ไอเนี่ยเมาแล้วเนี่ย บ้าบอจริงเชียว
สงสัยวันนี้จะได้ กลับที่พักก่อน เพราะว่า เดินเทรล ไม่ไหว เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย ได้ไหมกลับบ้าน กลับโรงแรมค่ะ ไม่มีอะไรเลย
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ รบกวน Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะ จะได้ไปนอนกรนฝันดีที่โรงแรมนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากเมาหลับไปนะครับ เราตื่นมาที่ Quicksilver Lodge นะครับเป็นโรงแรมในเครือของ Crystal Mountain Resort นะครับผม ตัวรีสอร์ทน่าจะอยู่ติดทางเข้าฝั่งซันไลท์เลยนะครับ เดินทางแค่ 15-20 นาทีเท่านั้น ไกลโคตรๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันที่สอง
ไม่นับวันแรก
ของทริป
เพราะว่าเมื่อวานลงมาปุ๊บทำไมคะ
<laughs>
พายุเข้า
ลงมาปุ๊บ ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิด
จะให้ดูค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่รีสอร์ท Silver
Silver Lodge
Silver Lodge คืออยู่ข้างหน้า
ใช่หรือเปล่า
National Park เลย
เย้ เรามากับน้องคนนี้ บองก็คู่ใจ
แบวมาก
เบลมาก แต่น้องคันเล็กมาก เราจะให้ดูนะคะ ว่า น้องต้องแบกรับอะไรแค่ไหน เอาดิ โอ้อันนี้นะคะจากข้างหน้า 1 2 3
Oh my god.
เย้
ทุกอย่างพอดีเป๊ะ
ดีเป๊ะเลย
ปิดไม่ได้นะคะต้องใช้ความแรง
ต้องปิดแน่นๆ ไม่ได้
ได้แล้ว
ได้แล้ว ตอนนี้นะคะ สมาชิก เดินทางก็มี พี่แพท
เย่เย่ทำไม
เย้ เย้ทำไมวะ ชื่ออะไรคะ
ปิงปิง Traveler ครับผม
โอ้ยเทวเล่ คนนี้ชื่ออะไรคะโอ้ยชื่อเท็ดดี้
เท็ดดี้ครับ
ชื่อน้องนิวค่ะ
นิวผู้ที่บอกว่าจะไม่ถ่ายรูปตลอดทริป
ไม่ถ่ายค่ะ เพราะว่ารับไม่ได้กับความอ้วนนี้
วันนี้เรามาถึงจุดที่เป็นกอนโดล่านะคะ เราจะขึ้นไปบนเขานู่น เห็นหรือเปล่า โอเค
ข้างบนมีอะไรครับ
วันนี้เราจะไปซื้อตั๋วก่อนอันดับแรก ค่าตั๋วก็คือ คนละ60เหรียญ
<laughs> แพงชิบหาย
แพงมากนะคะ เทียบกับแค่ขึ้นไปชมวิวเฉยๆ
ข้างบนก็จะมีร้านอาหารแล้วก็เป็นวิวที่เห็น Mount Rainier ด้วยฮะ
ใช่
ดูรีวิวมาเขาว่าอันนี้ดี แต่แพงหน่อย
เริ่มที่ขึ้นกระเช้าไปทานอาหารชมวิวกันบนเขานะฮะ ในช่วงหน้าหนาวจะเป็นลานเล่นสโนว์บอร์ดนะครับผม แต่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยกระเช้าก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิว hang out กันชิลๆนะครับผม โดยมีร้านอาหารมีบาร์อยู่ข้างบนด้วย ราคาค่าตั๋วขึ้นไปอยู่ที่ 60 เหรียญนะครับผม นั่งขึ้นไปประมาณ 15-20 นาทีนะฮะ ตั๋วที่ได้ก็จะมีชื่อของเราเองด้วยนะครับผม สามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลย
สวัสดีครับ เป็นไงครับ
สวัสดีค่ะ สบายมากค่ะ
สบายมากครับ
ตื่นเต้นมากครับวันนี้
นี่ อากาศดี
ตื่นเต้นมาก
กอนโดล่า
ไม่รู้ หรือเปล่า เออ เออใช่เหมือนพนักงานอยู่นะ
Hi, how are you?
I'm very good.
Very good.
I'm so excited today.
ไปค่ะ ไปค่ะ
ฮะ
อุ้ยลงข้างล่างอย่างเร็วเลยลง
โอ้
โอ้โห
ไปรับคนนะ
ลงอย่างไวเลย
ไม่ตรงนั้นมันมี lake เหรอ เออพี่นั่น
เออว่ะ
lake อะไรวะ
เล็กนิดเดียว
หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ตกนรกทั้งเป็นนะครับผม แต่วันนี้ผมจะพาไปดูการที่เราจะขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นให้ดูนะฮะ ตอกย้ำคำที่พูดว่าไม่ต้องตายก็ขึ้นสวรรค์ได้นะครับผม
เอา60 บาททำงาน
ว้าว ไปนะครับ เป็นยังไง ว้าว ถูกใจไหมครับ
สวยมาก
ไกลไป อันนี้คือบนยอดของ Crystal Mountain Gondola นะฮะ
ที่ยอดเขานะจะมีที่นั่งชมวิว ชิลมากๆนะฮะ ถึงกับยอมตากแดดชมวิวกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงบ้างครับ
วิวดีมาก
วิวดีมาก แดดแรงหน่อย แต่อยู่ได้ทั้งวัน
วิวแบบนั่งตากแดด
ชิลสุดๆนะฮะ ชิลสุดๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่อยู่ข้างบนยอดเขาแล้วนะคะ เป็นร้านอาหารที่วิวสวยที่สุดในโลก <laughs> ณตอนนี้ของเรา โอเค
เอาลุงลุงป้าป้าเขานั่งจิบเบียร์กันชิลมากเลยครับผม เราลองมานั่งกินข้าวด้านในกันดูนะฮะ อาหารจะเป็นยังไงบ้างไปรีวิวกันเลย
เนี่ยดูดิครับ ความเข้มข้นอ่ะมาดูนะ ว่ารสชาติเป็นไง
เป็นยังไง เป็นยังไง
โหเข้มข้นมาก อร่อย อันนี้จึ้งเลย
จึ้งเลย
อันนี้ผมให้เต็ม10เลยอ่ะ
เฮ้ย นี่เต็ม10เลยว่ะ
อ่ะชีสไฟยังไงชีสไฟนิว
นิว
ชิมไปแล้ว คือนึกว่ากิน
ไม่ใช่ชีสสิเป็นทรัฟเฟิล
เฮ้ยกินทรัฟเฟิลทั้งลูก
ลูก
เกินไป
เคยกินไหม
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เหรอเนี่ย
เธอเป็นคนหรือ
ไหนๆชิมโค้กเลย
อ่ะชิมโค้กสิโค้กบนภูเขามันยังไง มันยังไง
เฮ้ยอร่อยมากสดชื่นมาก
ทราบไหมพี่ทราบไหมพี่
ลงไปหมดแล้ว เบอร์ไปแล้วดาวบ้านนอนเข้ามา
ว่านอนเลยเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
โอเค
มันปักมีดมาเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ
เป็นปลาคลัช
ปลาครับ
And chip
Fish and chip ครับ
อันนี้เป็นอะไรคลัช
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ครับ เบคอนและชีสฮะคลาสสิกเลย
กล้องมัน
อันนี้คืออย่าง
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ย่าง
ไก่ย่างนะครับเป็นไฟรายบานๆครับผม เยอะมาก ขอกล่องมาใส่เฟรนช์ฟรายแล้วครับ กินไม่หมดแน่นอนครับ เอาไปกินในป่าต่อครับผม
สำหรับคนที่ขึ้นมาฮะ มีจุดแนะนำถ่ายรูปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคอนโดล่านะฮะ ลองไปดูกันนะฮะ จะเป็นจุดที่มีดอกไม้ป่า บานเต็มไปหมดเลยฮะ และที่สำคัญนะฮะ การขึ้นมาข้างบนอย่าลืมเอายากันยุงยากันแมลงมาด้วยนะครับ เพราะว่ายุงและก็ผึ้งเยอะมากๆนะครับผม ด้วยความที่ดอกไม้ป่ามันเยอะนั่นแหละทำให้มีผึ้งเยอะมากๆจริง ๆ
มาเร็ว มาเดินถ่ายให้ดู
ไปไหน
นี่ถ่ายตรงนี้แล้วมันแบบว่ามี
ไปโฟกาวอ่ะเหรอ
ใช่
เราอยู่ข้างบนกันไม่นานเท่าไหร่นะฮะเพราะต้องรีบทำเวลาไปจุดต่อไปต่อนะครับผม
ฉันดูหันหลังเลยโคตรเร็วเลย
เฮ้ย เฟี้ยวอยู่ ยังไงอยู่ดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์ว่ะ ดรีมเวิลด์
เออ
ดรีมเวิลด์คืออะไร
ไทย Thailand accent
เอามาถ่ายรูปนี่ถ่ายรูป
ดรีมเวิลด์ รูปไหน
ไปรุ่นนิวยอร์กทีมไปเที่ยวดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์ครับเจอกันดรีมเวิลด์มึง
เรามาแวะจุดที่เรียกว่า Sunrise Point นะครับผม เป็นจุดชมวิวตรงถนนหักศอกตรงนี้นะครับผม จะเป็นมุมที่เห็นเลนเนี่ยค่อนข้างชัดนะฮะ แล้วก็มี lake เขียวเขียวอยู่ข้างล่างอยู่นะฮะ สวยจริงๆครับผม แค่เริ่มต้นก็เสียวแล้ว
น้ำคือโคตรเชี่ยว ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ campsite นะฮะ Sunrise Campsite ทาง trail ป่านี่โอ้โห เริ่มมาปุ๊บก็เจอเรนเนีย อยู่ตรงหน้าเลยครับ สวยงาม นี่ฮะอุปกรณ์นะฮะ จัดเต็ม หนักมาก ดูเจ้าคนนั้นฮะ มีกระเป๋าห้อยกระเป๋าอีกทีหนึ่ง มิติใหม่แห่งการเดิน trail
ใหม่ของการเดิน
มีกระเป๋าห้อยกระเป๋านะฮะ
มันไม่มีที่ห้อยแล้วอ่ะ
คุณป้าคนนั้นเขาทำอะไรนะ <laughs> โคตรหนักเลยเนี่ย คนนั้นก็มีอีก2ใบครับ คนนี้ก็มีอีก2ใบ มีรองเท้าไปเปลี่ยนด้วยครับผม
เขาว่าเดินเข้าหาธรรมชาติมากเท่าไหร่นะฮะ ความทุกข์จะน้อยลงเท่านั้นนะครับผม แต่ตอนเนี้ยความทุกข์แม่งหนักมากเลยบนหลังเนี่ย ชิบหาย ที่ Mount Rainier เนี่ยถ้ามาช่วงหน้าร้อนนะฮะจุดเด่นสำคัญของเขาจริงๆก็คือดอกไม้ป่านะฮะที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะ ดอกไม้ป่าเยอะมากแล้วก็มีเรียงรายกันตลอดทางเดินเลยครับ และเรายังเจอน้องคนนี้ตลอดทางเหมือนกันนะฮะมาหมดนะฮะ จะเป็นเหมือนกระรอกตัวใหญ่ๆนะฮะตัวใหญ่มากครับอ้วนตับ
ถึงแล้วนะครับ
นึกถึงขากลับก็คือเดินขึ้นรัว
ใช่เราต้องทิ้งของ ต้องกินเบียร์ให้หมด
ๆเอาเบียร์เข้ามาด้วยเหรอ
เออ
โอ้ย
<laughs>
รถก็จะได้ว่าง
เออ
เราก็มี ถ้าเอายูสุมาให้เราด้วย
เอามาแค่ขวดเดียวเองนะ
อะไร
เออลืมถ่ายอันนี้เลย นี่คืออะไรครับแชมป์
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำรวมนะฮะ มีแค่อันเดียวเลย
แล้วก็ไอ้ข้างหลังเป็นอะไรเป็นโรงอาหารป่ะครับ
ข้างหลังน่าจะเป็นไม่โรงอาหารก็โรงอาบน้ำครับ
โรงอาบน้ำนะครับ
อ่า
ในนี้มี เป็นโรงอาบน้ำนี่คือมีเด็กๆอาบน้ำให้ไหมครับในข้างในนี้
อันนี้น่าจะไม่มีพี่ไอเราก็อยากให้มีนะ
น่าจะไม่มีนะ <laughs> บ้าบอจริงเชียว เรามานอนที่ campsite 3ครับ campsite 3ครับ
นี่คือสเปซที่เราจะมากางเต็นท์คืนนี้นะคะ มาแล้ว แคมป์มาแล้ว
การตรงไหน
เยอะจังเลย อืม เฮ้ยเต็นท์เราเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ <laughs>
พร้อมจะเดินหรือยังครับผม
พร้อมแล้วครับ
นี่ พร้อมหรือยังครับตุ้ยนุ้ยครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับตุ้ยนุ้ยครับ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตัวนี้หนึ่งตุ้ยนุ้ยสอง
วันนี้เราตั้งเต็นท์กันเสร็จแล้ว เราก็จะไปเดินเทรลต่อนะคะ นิดนึง <laughs> ไป โอเค เราจะไปเดิน trail ต่อนะคะ
สำหรับ Mount Fremont Lookout Trail นะฮะ จะเป็น trail ที่มีความยากค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ จะไม่ถึงขั้น hard แต่เป็น moderate นะฮะ ถ้าเริ่มจากจุด Visitor Center ของ Sunrise นะฮะ จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะ ระยะประมาณ 5.7 ไมล์ แต่เราเริ่มจาก campsite ของเรานะฮะ จะตกประมาณ 4 ไมล์นะครับ ไปกับ ทางเดินเนี่ยค่อนข้างชันนะฮะ จะมีเนินตลอดทางนะฮะ แล้วก็มีหิมะที่เหลืออยู่ต้องเดินฝ่าออกไปด้วยนะครับผม
เมื่อกี้คือ แมลงเยอะมาก
น้องๆมียาคูไหมครับ
ของขาดตลาดครับ และตอนนี้เราถึง Frozen Lake นะคะ เดินมาใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าเป็นทาง ชันหมดเลย
แต่ว่าตอนนั้นจะเป็นไอ
ตอนนี้เราอยู่1 ใน 3ของแผนการเดินทางของเรานะคะ นี่อยู่บนภูเขาเลยเป็น น่าจะเป็นน้ำที่ละลายจากการที่น้ำแข็งจากหิมะละลาย ทั้งเนินหมดเลย 1.3 เนินหมดเลย
คืนนี้ตั้งใจจะมาถ่ายดาวตรงนี้นะฮะ กะว่าจะกลับเต็นท์ไปเอาเลนส์ก่อนแล้วค่อยเดินมาตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับผม เราจะมาตามล่าช้างกัน ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยครับจะเป็นเนินขึ้นไปยาวๆเลยนะฮะ ถ้าเห็นในวิดีโอนะฮะ จะเป็นเส้นยาวขึ้นไปรอบเขานะครับผม และนี่ก็คือความเชื่อของเขานะฮะว่าการเดินถอยหลังขึ้นเนินจะเหนื่อยน้อยลง และด้วยความที่เราอยู่ใกล้เรนเนียมากๆนะฮะ ตอนนี้ระหว่างทางจะเจอเจ้าเรนเนียตลอดทางเลยฮะ แล้วก็เดินไปพักไปแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะครับผม
ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ย อีกครึ่งทางเห็นมุมนั้นไหม
โอ้ย Fire Lookout อยู่ตรงนั้น แล้วก็วิวรอบๆนี่คือแบบว่าภูเขาซับซ้อนเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็มีพระเอกของเราอยู่ข้างหลัง เลนนี่
ดูด้านหลังแล้วนี่ หลังจากที่ เดินมา ขึ้นเนินผ่านด่านต่างๆมามากมายนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากๆ ก็ คุ้มมากนะคะ จะหันวิวกลับไปให้ดู นี่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง Fremont Fire Lookout แล้วนะคะ มันเป็น จุดชมวิวที่สมัยก่อน มันเป็นเอาไว้ส่อง สังเกตการณ์ไฟไหม้นะคะ ไปดู
เรียกว่าเป็นจุดระวังไฟป่า ระวังไฟป่า
สำหรับเจ้าตัวในหอนะครับ ตอนนี้จะไม่ได้อนุญาตให้คนนอกเข้าไปนะ นอกจากเป็นเจ้าหน้าที่ หรือคนรู้จักของเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปพักข้างในได้นะครับ อยากพักจังเลยตรงนี้เสียดาย ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ยุงจะเยอะมากวิดีโอยังถ่ายติดเลย เตรียมตัวกันดีๆนะฮะ กยงกยออกมาให้พร้อม มีอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเดิน trail นี้นะฮะ การที่ไปนั่งที่จุดไคลแม็กซ์ของการชมวิวนะฮะ จะมีคนเอารูปมาแจก คือถ่ายยังไงก็ต้องติดมึงอะแล้วก็เขาก็จะเอารูปส่งมาให้เราด้วยนะฮะเหมือนพี่คนนี้นะฮะนั่งอยู่ตรงนี้ละผมถ่ายยังไงก็ติดแม่งตลอดเวลา และเห็นตอนก่อนกลับก็มีคนเอารูปมาโชว์ให้เขาแล้วก็ส่งให้เขาด้วย คือผมพูดเล่นนะฮะทั้งหมดนี้ คือจริงๆแล้วไม่ควรทำนะฮะตามมารยาทของการไปเที่ยวนะฮะมันจะเกะกะคนอื่นเขานะครับอยู่เล่นตั้งป้อมตรงนั้นเลย ไม่เหมาะไม่เหมาะ และการมาชมพระอาทิตย์ตกโดยการเดิน trail นะฮะอย่าลืมพก headlamp หรือว่าไฟกบบนหัวด้วยนะครับผม เพราะมันสำคัญมากในการเดินกลับนะครับ
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่ง รอทางช้างเผือกขึ้น
นั่งรอทางช้างเผือกขึ้นอีกประมาณ 30 นาที
เนื่องจากเรารอพระอาทิตย์ตกนะฮะทำให้ Milky Way หรือว่าทางช้างเผือกมันมาแล้ว เราก็เลยขี้เกียจที่จะเดินกลับไปกลับไปกลับอีกรอบหนึ่งก็นั่งรอมันไปเลย โดยที่เจ้าทางช้างเผือกอาจจะไม่ได้ลงพอดีตรง
มืดหมดแล้ว
Mount Rainier นะครับ มันขยับไปได้หนึ่งจริงๆต้องรอถึงตีหนึ่งแต่สงสารคนที่รอนะฮะเราก็เลยต้องได้แค่นี้แล้วก็กลับก่อนนะครับผมก็ขอจบคลิปด้วยวิดีโอและรูปจากทางช้างเผือกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2 มาอีกนะฮะสำหรับ Mount Rainier ติดตามชมกันเลย